ช่วงเช้าวันที่ 20 ธันวาคม 2564 นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนใหม่ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศาลเจ้าพ่อข้อมือเหล็ก พญาสิงหนาทราชา พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และสักการะพระพุทธวราชบพิตร พระประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐา โมสิกรัตน์ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำดับที่ 48 จบการศึกษาระดับปริญญาโท รัฐศาสตรมหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 10 ลำปาง ผู้ตรวจราชการกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผู้อำนวยการกองนโยบายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผู้ช่วยปลัดกระทรวงมหาดไทย และรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย